สวัสดีค่ะฮัลโหลไทพี่ไทน้องมื้อนี้แม่ตู้สิพามาเฮ็ดกะหรี่ไก่ในเรือ เรือนี่ก็สิเป็นขอเอ่อมันฝรั่งนะคะเฮาสิเฮ็ดเป็นรูปถ้วย หรือว่าเป็นรูปอันใดก็ได้แล้วแต่พี่น้องสิอ่า create ออกมาเนาะอันมื้อนี้แม่ตู้สิเฮ็ดเป็นถ้วยกับเรือ ใส่ซ้อนควานใส่ไอ้มันออกมาควานเนื้อมันออกมาจ้ะแล้วก็นั่งกระปอกแล้วก็แต่งขอบจักหน่อย หรือผู้ใดสิเฮ็ดเป็นหยักก็ได้นะคะ แล้วแต่ แต่ว่าแม่ตู้นี่บ่มีหัวศิลป์ทางแกะสลักเลยก็เลยเฮ็ดได้ส่ำนี้ให้มันเป็นถ้วยจ้ะเฮ็ดให้มันเป็นถ้วยให้มันตั้งได้ตัดตูดให้มันตั้งได้จ้ะประมาณนี้จ้ะเนี่ยค่อยๆเฮ็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทะลุจ้ะค่อยๆอันนี้แม่ตู้สิเฮ็ดเรือแม่ตู้บิมสิเฮ็ดเรือมันมันได้ส่ำนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับรูปทรงของมันฝรั่งที่เอ่อพี่น้องหามาเนาะค่ะเนาะถ้าหน่วยใหญ่เราก็สิเฮ็ดได้สะดวกหั้นนะอันนี้เบิ่งเรือแม่ตู้ว่าแม่นเกิบน้อยยามนั้นก็เอามาล้างเนาะค่ะล้างแล้วก็เอาไปไปนึ่งในหวด หรือผู้ใดมีซึ้งนึ่งนำซึ้งก็ได้จ้ะแต่ว่ามื้อนี้แม่ตู้เฮ็ดน้อยๆน่ะนะเฮ็ดพอเบิ่งสี่ห้าชิ้นก็เลยเอานึ่งใส่หวดจ้ะนึ่งประมาณสิบห้านาทีนะคะอย่านึ่งโดนมันสิเละเพราะว่าเราสิเอาไปทอดอีกจ้ะแล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณสิบห้านาทีช่วงระยะนี้เราก็มาอ่าเฮ็ดบักพริกเพื่อสิไปตกแต่งหน้ามันให้มันงอๆนะเราก็หั่นบางๆแล้วก็จั่งเอาไปแช่น้ำมีดแม่ตู้ก็คมคมนำเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นไว้จ้ะเนี่ยประมาณนี้เข้าตู้เย็นไว้จนกว่าอันอันใดมันสิแล้ว อันนี้เราก็สุกพอดีจ้ะสิบห้านาทีสุกพอดี หลังจากนั้นก็เอาไปเข้าตู้เย็นคือกันนะคะ เข้าตู้เย็นสิบห้านาทีเพื่อจะได้คงรูปสวยเพราะว่าเราต้องนำมาทอดจ้ะถ้าทอดตอนร้อนๆมันจะแตกจ้ะหลังจากนี้เราก็มาเฮ็ดเครื่องแกง อันนี้ใส่เครื่องแกงกะหรี่นะคะ เครื่องแกงกะหรี่แล้วก็ผัดกับอ่ากะทิพอพอแตกมันจักหน่อยเราก็ใส่ไก่ใส่หอมใหญ่แล้วก็ใส่บักแครอทจ้ะพอสุกแล้วเราก็มาปรุงรสเนาะบักแครอทนี่เราต้มไว้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ปรุงรสด้วยเกลือจ้ะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลจ้ะสูตรนี้เราสิบ่ใส่น้ำปลานะคะ หลังจากนั้นมันฝรั่งเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เย็นแล้วเราก็เอามาทาไข่พอทาไข่แล้วก็มาใส่แป้งชุบทอดอ่า panko จ้ะ panko ยามนั้นเราจึงนำไปทอด ระวังไข่จะเข้าไปในรูนะคะบ่ให้บ่ให้ไข่เข้าไป ค่อยๆเฮ็ดเนี่ยยามนั้นมาทอดจ้ะ ทอดด้วยไฟปกตินะคะ ร้อยแปดสิบนี่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราบ่ต้องทอดโดนทอดแค่ให้มันเหลืองๆก็พอ แล้วเราข้าวนี้ก็เอามาเตรียมจ้านี่สิเฮ็ดเป็นรูปเหือมันก็เลยคือจังเป็นเกิบเลย หลังจากนั้นเราก็มาจ้าเอาแกงเอาแกงมาตักใส่ในไอ้ในถ้วยในถ้วยเอ่อมันฝรั่งจ้ะเนี่ยละแม่ตู่สิเฮ็ดเหือละมันก็เลยกลายเป็นเกิบไปเลย แต่บ่เป็นหยังสมมุติว่าเป็นเหือก็ได้เนาะพี่น้องเนาะตักลงไปค่อยๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามแซ่บมากเลยค่ะพี่น้องแม่ตู่การันตีตกแต่งด้วยบักพริกนะคะ บักพริกที่เฮาแช่น้ำไว้ มันก็เป็นงอๆนะได้ประมาณนี้จ้ะขอบคุณที่ติดตามช่องยาย tongrak wangwan นะคะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ คิดฮอดเบิดซุผู้ทุกคนจ้าบ๊ายบาย